สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่กรมคุมประพฤติค่ะได้พร้อมใจกันร่วมบริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวิทยวันสุนทรขจิต อธิบดีกรมคุมประพฤติ ท่านได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเฉลิมพระเกียรติ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ บริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีคณะผู้บริหารกรมคุมประพฤติ อาสาสมัครคุมประพฤติ ภาคีเครือข่าย ผู้ถูกคุมประพฤติตลอดจนประชาชนทั่วไป เข้าร่วมโครงการ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงมีพระเมตตาแด่พสกนิกรชาวไทย รวมทั้งผู้กระทำความผิดได้รับโอกาสกลับไปอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในโอกาสนี้ผู้ถูกคุมประพฤติ อาสาสมัครคุมประพฤติ และบุคลากรในสังกัดกรมคุมประพฤติ ต่างพร้อมใจการบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล บริเวณสำนักงานคุมประพฤติในพื้นที่ทั่วประเทศค่ะ จำนวน หนึ่งพันสิบ ราย คาดว่าจะได้รับโลหิตนะคะ จำนวนทั้งสิ้น สี่แสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย ซีซี สำหรับนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยทั่วประเทศที่ต้องการโลหิต เพื่อเป็นการแสดงให้สังคมได้เห็นนะคะว่าคนที่เคยก้าวพลาดในชีวิตก็พร้อมที่จะทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนต่อไปในอนาคต